เอออย่านางเขาเบือบานนี่ป้าตัว
อืมคือกระเบือ
ยอมทำเลย
โอ้ยไก่เฮาล่ะ กระปูแดงกับตัวหนึ่ง
พอดีแซ่บเลยชำนี้นะเสื้อแม่ปะขานะ แกงชำนี้แหละพอดีแซ่บทุกคนเลยพอดีกินอิ่ม แกงลายกับบีแซ่บนะหน่อไม้นะ มีแกงชำนี้แล้วก็เอา เขืองมันก็พอดีเขืองครบเส ได้กระดูกหมูเชื่อนำจะโอ้คักแล้วนี่ มีกระปูแดงแน่นี่กะผักคะ
มี มีช่างเขต
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและก็รับชม มื้อนี้เฮาก็สิได้มาหน้าอีกคือเก่าทุกคนเลยมาหน้ามื้อนี้ก็ ว่าสิไปหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่นะทุกคนเลยไปหาเลาะห้วยเลาะหองไปหาหน่อไม้นะแล้วก็ขุดแมง ข้าวโคตรเล็กแล่น มื้อนี้นะ มาแล้วก็จะน้อยพักผ่อนเฮาพักผ่อนจะน้อยเฮาก็สิได้เลาะไป หาอยู่หากินทุกคนเลยหากินตามธรรมชาติมื้อนี้นะ เราได้ไปทุกคนเลยไปหาอยู่หากิน ผู้ใดไปหาหน่อไม้มื้อนี้นะ หาหน่อไม้แกงตอนเทงป้าต อากาศก็ร้อนร้อนทุกคนเลยมาหน้าหน้าช่วงนี้นะ แดดฝนก็แต่โดนแล้วบ่ได้ตก อืมเฮาก็สิมาแล้วก็ เผาไก่แด่แล้วก็มาหาเฮ็ดเวะทุกคนเลย ตอนนี้ก็ไปหาอยู่หากินก่อน โอ้เฮาก่อนหน่อไม้ก็มืดเลยทุกคนเลย สิหาเบิ่งก่อนไม้กอกสะขอนี่ ช่วงนี้ก็ตาตูดมันนี่แหละหน่อไม้ก็แล้วก็แหนงน้อยๆมันทุกคนเลย โด่งมันมีท่านเนาะสูงนี่นะ เพราะว่าผลมีท่านตก นี่ตาตูดมันจะเห็นอยู่ได้ เห็นอยู่เขาเจ้าเอานี่ในพุ่นนะ ตาตูดนะกะ โอ้ลายอยู่ทุกคนเลย สับเอาหน่อไม้อยู่ทุกคนเลย นี่นะดอนนี่นะนี่ตัวนี้ เห็นอยู่หน่อไม้นะ
ตกหา ตกเขียวก็ได้นี่นี่บ่
เออ
นี่นะ อืม
อืมหน่อไม้ทุกคนเลย อึดขนาดเลือดโฉงนี่นะ แม่นหรือเปล่านะกะ
อืม
สับละ
อืม งามเลย เดี๋ยวจะ ได้จะเกิดไงแล้ว
อืม
ได้จะเกิดไงแล้ว
ใหญ่บ่ เห็นหน่อใหญ่เลยทุกคนเลยผู้อยู่ในผมเอาอยู่ในหมดเลย ใหญ่ชำเลย
เออ ต้องเอาได้เลย
เด้อ โอ้
ง่าย
หน่อแดงๆเลย ว้าวทุกคนเลย ได้จากสามหน่อสี่หน่อนี่ก็พอแกงแล้ว แถวนี้มันอ้อนะทุกคนมันแคมพาย น้ำสุมอยู่ ได้สองหน่อทุกคนนะอยู่นี่ เฮาสิได้เลาะขึ้นไปหาพูน ห้วยนี่มันมีกอไม้หลายกอไม้บง ส่วนหลายพวกเลาะขึ้นไปพูน ตามห้วยตามแคมห้วยนะ เลาะตามแคมห้วยนี่ กอไม้ทุกคนเลยกอไม้บง อ้ออยู่บ่ พุ่นเทิงพุ่นมันเลาะ ก็จะเป็นงูสิงเลยนะ งูสิงมันอยู่แบบนี้ทุกคนเลย คือน้ำลงกินน้ำ หอนแห้งนะ ผลไม้ทุกคนเลยนี่ เราโหยไปทุกคนเลย
พูดไปแต่องก็เด้อ ไม่ได้ทำนี่
น้ำก็แห้งมาเลยสูงนี่นะ
นี่บอกว่ามันไม่เคยมาเห็นเลย
พูดถึงพู ขึ้นหาพูเลย ป้อมาตูมแย่เด้อนะพูดว่า
พี่เด้อ
เด้
พี่เด้อมันตรงนี้นะ
เด้ มาอันนี้เด้
อันนี้บ่
อืม
เราจะมาตรงนี้ นี่มันคันข้าวใช่ไหม
เดี๋ยวชิตองมันบ่เฮ้ย ป้อหน่อมันเลยทุกคนนี่นะ หน่อใหญ่เลยนะนี่ อืม ก็มีขุดเอา
เดี๋ยวจะทำงาน
ป้าหน่อไม้บงก็อ้อเนาะยามนี่ป้าเต้ คือยามดึกเก้าดึกนั่นนี่ทุกคนเลยคือยามฝนนี่ หน่อมันใหญ่เลย มีบ่ โอ้ขึ้นนั่นแหละโอ้ผลไม้ลายทุกคนเลย
โอ้
โอ้หกขนาดเลยทุกคนเลย เป็นแต่มีงูสิงนี่นะ นอนเพ้อเย็นๆอยู่แถวนี้ หกขนาดเลยแถวนี้นะ หาหน่อไม้ก็ถือว่าได้พอแกงทุกคนเลย ป้าป้าหน่อไม้ทั้งหมดโลแถวนี้หลาย เลาะห้วยสายหน้าเฮานี่เลยทุกคนตัวนี้นะมันขึ้นมาถึงพี่ นะขึ้นฮอดพูนจนฮอดทางเข้าป่า แถวโคกแถวโซนอ้อยพู้นแหละ มันสุดนะ ป่าไม้หลายแถวนี้นะ เราสิได้หา เลาะมือทุกคนนะบัดนี้หาคุดแมง เขาโคเล็กแล่นหรือกะ หรือแมงขนูนใหญ่อะไรเราสิหาเลาะไปมือเถงเลย นี่นะหน่อไม้เราก็ได้พอแกงแล้วมือนี่เราสิหา ผักขา แกงเชื่อ มีบ่
นี่เลยนี่
คือน้อย
อืม
อืม
เอาบ่ เอาใส่แกงหน่อไม้แล้วเนาะ
หาแล้วล่ะแกงเชื่อหน่อไม้ พอได้แตะเกียงมงเนาะ
ดอกนี่แยบๆขึ้น
ตัวน้อยหรือขีดกะ
เห็ดน้อยเนาะว่าโอ้ย
ปะเลาะไปหาคุดแม่ก็โคเล็กแล่นครับมันนี้มีแล้วก็ เอาสิได้เลาะมือ
พุทธก่อนนะนี่นะนี่ห้วยลายโตใช่ไหม ไปแล้ว
เลาะมือทุกคนเลย อ่าบนดงมือ นอนเล่ามีมีบ่แถวนี้
มีมีเป็นเด่น มีอะไร
เลาะมาหาขุดแม่งโคเล็กแล่นทุกคนเลยมันละมีบ่ ปีแล้วปีกายนี่จะมีนะครับขุดแถวนี้นะ มีบ่ ฮะ
นี่เขาพูดได้ก็คือมันเป็นหู
ปีตะเก้านี่มีนะ
มันเป็นหู ทำตู้ ที่ไหนที่ไหน ที่สี่ก็ยากมาก
พอลมก็แห้งทุกคนเลยวันนี้นะเสียงลมอูบๆพูดนะ
นี่ก็คืออะไร
อืม
หาไปเลย เน้นไปเจ้าให้
โอ้ต้นไม้ยังต้นไม้ใหญ่หลายเลยทุกคนเลยโอ้ แถวนั้นก็ยังหลายชับลาบอยู่เลย ต้นเปื่อยต้นนี้นะต้นบักใหญ่เลย มีแต่ห้อยห้อยกับแก่ชนหลายขึ้นนี่นะนี่ ไม้ต้นนี้ได้อยู่สามอูมทุกคนเลย สามอูมนี่สี่อูมไปแหละ หอบ ความยาวสาวกว่าเมตรแต่ละต้นนะ เลย
เย่
เออ
ยกไหม
เอาเอาไหม
ยกเอาไปได้ ให้มันโค้ง ก็บอก
ยกไหม
จะยกคือหมูโจ๊ก เสื้อมีดเท่านั้นมีดมือเก็บมัน มันก็อายการทาอยู่โว้ได้ จุกดูนะ โอ้ยชิมฮักได้
ไม้ไปเลยนี่ แม่ อืม แดง ได้เครื่องแกงเส้นหน่อไม้แล้วทุกคนเลย มีแม่กระโพดเล็กแล่นแน่กระปูแดงแน่ออกไปนี่เราสิเบิ่งผักขาแกงเจอ วันนี้เราสิได้ออก โอ้ บนเหล่าแห้งหอนอากาศหอนมานี่ ป่าไม้ใหญ่แบบนี้เป็นแต่มีแล่นทุกคนเลยเข้ามา หน้ามันก็พอแล่นตัวนึงไหลบิทันก็บ่ปัน มันแล่นขึ้นต้นไม้ปกใหญ่แค่นี้แหละ ขึ้นเอาบ่ได้เอาก็เลยปะ ออกไปหาให้อยู่กินก่อนทุกคนเลยบัดนี้ โดดโกยควายเฮาหมุนหมดทุกคนเลย บ่ได้กินเลยโกยปีหน้า อย่าเฮ็ดบอนเลี้ยงโง่เลย ยังแต่ต้นมะขาต้นเดียวอยู่โซนนี่ ผักขาก็บ่ป่งเนาะฝนบ่ตกมัน ป่งก็ยอดน้อยน้อยทุกคนเลย นะ ยอดจะขะแยะเพราะว่าฝนบ่ห่ำมัน ฝนห่ำมันอาจจะยอดโจะกว่านี้บ่จัก
ก็คือคือคือ
แกงเชื่อหน่อไม้แนวละจังน้อยโอ้แซ่บเลยตอนเถงมื้อนี้ มาดังไผ่แกงหน่อไม้ก่อนทุกคนเลย แกงหน่อไม้ตอนเทงมื้อนี้ปลาตกสุดยอดเลย แกงก่อนทุกคนเลย ปูแดงก็ได้ตัวเดียว โอ้ได้หน่อยใหญ่มีทั้งหมดเฉยคักเนาะ
ใบถึงก็คือเพิ่นให้ นี่ชาสีเหลือง สามีละเอียดหมดชม ละเอียดสีเหลือง
แกงดูไปเลย
กระด้างเหือนนี่ดิ กดตรงแบบนี้ใส่ไม่ใช่ ทำที่สูง คือคือห้องน้ำอย่างนี้มันก็ซีนี่เลย
ใบแล้วแล้วก็พี่ได้หลายไปเลยทุกคนเลย อิ่มอยู่แล้วสองคน แกงเซอร์ผักคาแด้ แล้วก็กระปูแดงแน่ แมงกะโคลักแลนแน่มืดเดียวหลายอัน ตอนนั้นผักแหวนกัน
เอาเท่าหลายก็ได้ที่กินงดละทิม สำนี้ล่ะก็ได้กิน
อืมหน่อไม้กัน
แกงหน่อไม้มันง่าย เก็บ
ไปหายานางก่อนทุกคนเลย ยานางก็อยู่น้ำเดินเท่านี้แหละหลาย แล้วก็ถ้าไปเบิ่งมะกะทินแน่กินกับแกงหน่อไม้ ยานางกัน งามๆเลย หลายอยู่ตามกลางเดินนี่ โอ้ยานางมามีหนมะทุกคนเลยมะแดงๆมะสุก เออ มะยานาง โอ้มะกะทินกะ เอาตัวอ่อนเลยทุกคนเลย มะกะทินกระทืน มะกะทินก็ได้ แกก็ได้น้อยนึงเอา
อืม มันเป็นเจียวอะไรหลาย
อืม อย่านางแน่มันกระถินแก่ได้ พดจืดหรือเปล่า
ยัง
จืดแล้ว เย็นนำเย็นนำไม่หรอวะ เย็นนำแล้วก็เอาเขิงเสือบาดปากปีงงมเอาทุกคนเลย
มีแต่ปลานั่นแหละเบิ่งกันนะปลาน้อยปลากระมนนั่นแหละ
ตัวนี้ ปรุงแล้วกินนี่
ปลาพอปลาดุกบ่มีแล้วชุดเบ็ดขึ้นหมดแล้วเบ็ดปลาย่างนะ
ปลาตัว ตำขบือตำมันนะเชื่อบันนี้เอาเขิงมันเชื่อ เชื่อพิษ
เสื้อพร้อมในพิเศษขาดนี่ คุดแค่น้อยกับหมอนแต่พละพละ
ขาก็จะได้จึงยอด
สี่ห้ายอด กระบุแดงตัวหนึ่ง
เห็ดแบบว่าแดดนะ ว่ามาคือไห้คือจะรอดรอดแล้วไห้นะ
ชื่อผมมัน
อยู่ก่อนนี่สองมือกันนะเฮ้ยสองมือแล้วเหรอไห้นะ โอ้โหนะ แต่ปูหลายน้อยๆไปเถอะ
ค้างบัตรสุดท้ายบัตรนี้ สุกปนี้กินเลย ปลามันสุกละ ตำกระเบือเสือบัตรนี้ เสือยานางเขาเบือบานนี่ป้าตัว
อืมชื่อกระเบือ
ยอมทำเลย
โอ้ยไก่เฮาล่ะ กระบุแดงตัวหนึ่ง
พอดีแซ่บแล้วฉันนี้นะเสื้อแม่ปะขานะ อืม นี่มีพระชงเงะเนาะ
เสื้อพระคะแล้วก็แล้ววิเสื้อพระชงแงะ มันตัดดีเลย
ปีงจะโตไปแล้วเหรอ
แซ่บ
ปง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  ไปปลูกอีเข้าเทงเลยทุกคนเลย อืม ได้ผักแหวนแน่ทุกคนได้กินกับแกงหน่อไม้มันนี่ป้าโต ถือใจเมนูอ่อนเอาเพลอเป็นเมนูอ่อนเถอะ แกงหน่อไม้กับผักแหวน
มาดูอ่อนบ่
อืม
มันแม่ม่านเขา
ไม่ม่านมาเลยเมนูอ่อน
จากฝึกเขาว่า
เมนูอ่อนได้ หากินยากได้ ได้กินแกงหน่อไม้เขาโอ้ย แกงชำนี้แหละพอดีแซ่บทุกคนเลยพอดีกินอิ่ม แกงลายกับบีแซ่บนะหน่อไม้นะ มีแกงชำนี้แล้วก็เอา เขืองมันก็พอดีเขืองครบเส ได้กระดูกหมูเชื่อน้ำจะโอ้คักแล้วนี่ มีกระปูแดงแน่นี่กะผักคะ
มี มีทั้งเขตมีทั้งกระปูแดง
เขียด แมงข้าวโพดลักแล่หรือแมงขนูนใหญ่นี่นะ เออ มาแม่ทุกคนกินข้าวเทงเดียวมานี่ มีแกงหน่อไม้กับผักแหวนมานี่ปิ้งปลาก็หมดแหละ สุกกินนี่กินหมดพร้อม สุดยอดเลย
ไม่ไม่มากระดิ่งนะ
แกงหน่อ แกงหน่อไม้ตอนเทงมานี่
แกงหน่อไม้มาง่ายเขาเอิ้น
เด้มะเขือทินพร้อม ก็ตกน้ำลายเหยละกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้วทุกคนเลย ทิ้งกว่าๆเลยเดี๋ยวนี้กะ อืม เย็นวุ่นๆทุกคนเลย ว่าลมกะ แห้งขนาดเลย
บ่งกันนี้ บ่งกันนี้
โอ้ เบิ่งดูโบ่งกันทุกคนเลยอองกระปู ลืมโบ่งนี่แหละมาเช้านี้ แกงหน่อไม้กับพอดีเมดพอดีแซ่บ กินซ้ำนี่แกงซ้ำนี่นะ อองกระปูพันมันน้อยๆเนาะมันสูดดูเนาะ คือโบ่งใหญ่
มันพอดีสู้
ถือว่าแซ่บทุกคนเลยแกงหน่อไม้ตอนทิ้งมื้อนี้นะ มาแล้วก็ไปหาหน่อไม้เลาะโหยเลาะหอมขึ้นไปพุ่นแหละทุกคนเลยปลาตัวพอได้อยู่ได้กินอาหารบ้านนาเฮา หาหน่อไม้ขุดกระปูแล้วก็มี แมงจีนูนแน่ยามนี้นะคันฝนตกนี่นะมันก็สิมีหลายทุกคนเลยมีอึ่งอึ่งกะฮ้องแน่แล้วก็กบเขตนี่ก็พอได้อยู่ได้กินนะตามบ้านนอกบ้านนาเฮา หากินตามธรรมชาติทุกคนเลยมื้อนี้ก็ได้แกงหน่อไม้มา มีปลาคะแด่ถือว่า แซ่บมื้อนี้นะ ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดียวไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชมคลิปหน้าไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย